Luckyduck โชคดีมีเป็ดเสนอ กับข้าวบ้านๆสวนคุณยาย เดี๋ยววันนี้พี่เป็ดก็จะพาทุกคนไปชงชาดอกไม้ ชาดอกชบากันนะทุกคน ที่เราเก็บจากสวนของเราเองแล้วก็นำมาตาก สีสันที่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ น่าทานมากๆเลย ไปเดี๋ยวเราไปทานพร้อมๆกันเลย
เรามาจิบชาดอกชบากันนะทุกคน นี่
สวัสดีทุกคนพบกับ Luckyduck โชคดีมีเป็ดและวันนี้นะพี่เป็ดก็จะพาทุกคนไปเก็บดอกชบาเพื่อที่จะมาทำชากันนะทุกคน
นู่นแดงๆอยู่ตรงหน้าบ้านตรงนู้นนะทุกคนนะ สวัสดีทุกคนวันนี้นะพี่เป็ดก็อยู่ที่ต้นชบาของพี่เป็ดเองนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาเก็บดอกชบาเพื่อที่จะเอาไปไว้ทำชาดื่มกันนะทุกคนไปเราไปเก็บกันเลย
พี่เป็ดก็จะเก็บแบบนี้นะทุกคนเก็บทีละดอกทีละดอกนะ เด็ดไปเลยนะไม่ได้มียางนะทุกคนไม่มียางอะไรกัดมือ
ชบานี้ทำชาดื่มได้นะทุกคนเราก็จะเอาไปตาก คือเราไม่ตากแดดนะทุกคนนะเราจะต้องตากในที่ร่มนะแล้วก็ให้มันแห้งหลังจากนั้นเราก็เอาไปอบฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งนะทุกคนวิธีอบถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีเครื่องอบก็สามารถอบด้วยกระทะได้นะทุกคนนะให้มันผ่านความร้อนด้วยความเร็วนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่เป็ดจะทำคลิปให้
พี่เป็ดจะมีคลิปการทำชาจากดอกไม้ดอกชบาแบบนี้นะทุกคนไว้ที่ช่องด้วยนะเพื่อนๆสามารถเข้าไปหาดูได้นะทุกคน
ด้านนี้ก็เยอะส่วนรสชาตินะทุกคนก็รสชาติก็คือไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะทุกคนนะแต่จะมีสีแล้วก็พี่เป็ดก็เคยเห็นใน YouTube นี่แหละทุกคนว่ามันดื่มมาทำชาดื่มได้เพราะว่ามันเป็นดอกไม้ที่กินได้นะทุกคนเพราะว่าสวนของพี่เป็ดก็ไม่ได้มีสารเคมีอะไรเราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าอะไรเราไม่ใช้เลยนะทุกคนนะนี่นะทุกคนมันก็จะมีดอกตูมๆอีกนะเยอะแยะนะแล้วพรุ่งนี้มันก็จะบานอีกนะทุกคนนี่พี่เป็ดก็เก็บมาแล้วแบบนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่ามันบานอีกไหมนะทุกคนนะ นี่นะทุกคนวันนี้ก็เก็บมาได้ประมาณเท่านี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากกัน นี่นะทุกคนนะนี่ก็เป็นดอกชบาที่พี่เป็ดเก็บมาวันนี้เพื่อจะทำชาดอกชบาไว้ดื่มนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะว่าทำยังไงนะ เดี๋ยวตามพี่เป็ดไปดูกันเลย นี่นะทุกคนนี่อันดับแรกนะ เราก็มา นี่เลย เด็ดอันนี้ออกนะทุกคน หลังจากนั้นเราก็เอาตรงนี้ออกด้วยนะทุกคนนะ ให้เหลือเฉพาะ กลีบดอกนะทุกคน อันนี้เราไม่เอา นี่ให้เหลือแบบนี้แล้วเราจะเอาไปตาก ในที่ร่มกันนะทุกคนนะนี่ให้เหลือเป็นกลีบแบบนี้เลยนะ ดึงหมุนออกมาได้นะทุกคน นะ ง่ายๆนะ อย่าให้มันช้ำนะทุกคน ว้าวตอนนี้ฝนก็กำลังตกแล้ว เพราะว่าเกสรมันเหมือนจะมันจะขมๆนิดๆนะทุกคน <laughs> จริงๆแล้วดอกชบานี้ถึงเราจะไม่ตากแห้งนะเราก็เอาไปชงชาแบบสดๆอย่างนี้ได้เลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่เป็ดจะชงให้ดู เอาออกง่ายๆนะเอาออกแบบนี้เลย นี่นะทุกคนเทคนิคอ่ะดูใหม่ดูใหม่ นี่จับนี้ใช่ไหม นี่ หมุนปุ๊บ ตรงนี้ ปุ๊บ จับตรงนี้หมุนปุ๊บ นะเอาอันนี้ไม่หลุด <laughs> โอเค เห็นนะ ดึงออกข้างๆนะทุกคน เสียงฝนโปรยปลายเพื่อนๆได้ยินเสียงฝนไหมคะ นี่เรียบร้อย นี่เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะทุกคนนะมาดูกัน นี่เลย ไป เดี๋ยวเราไปตากกัน นี่นะทุกคนเราก็ทำให้มันกระจายกระจายหน่อยนะนี่พี่เป็ดก็จะตากไว้ในครัวนะทุกคนนะ อย่าให้มันทับกันเดี๋ยวมันจะขึ้นรานะทุกคน เราก็จะตากไว้ในครัวนะทุกคนนะริมหน้าต่างแบบนี้นะ
หลังจากที่เราตาก ใบ ชาดอกชบาของเราเรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวพี่เป็ดก็จะมาชงชาชบาให้ทุกคน ได้รับชมได้ชิมกันนะนี่นะ เป็น ดอกชบาสดนะทุกคนอันนี้นะ เดี๋ยวอันนู้นเดี๋ยวเราร้อยมันแห้งก่อนเดี๋ยวพี่เป็ดจะมาชง ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนนี่เรามาทานดอกชบาสดกันก่อนเลย ก็เด็ดเป็นใบแล้วก็ใส่น้ำร้อนนะทุกคน แล้วก็คนคนคนเลย แล้วเราก็ ถ้าใครมีที่กรองก็สามารถใส่ที่กรองได้นะทุกคนนะ นี่นะทุกคนเป็นสีที่ได้นะ มันก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆม่วงๆแบบนี้นะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยไป
เรามาจิบชาดอกชบากันนะทุกคน อร่อย